แล้วก็ช่วงทุกฤดูเนี่ยก็จะมีการท่องเที่ยวของบ้านเราโอ้ดังไปทุกจังหวัดเลยนะนะอย่างช่วงฤดูร้อนก็เหมือนกันนะครับการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนมีสีสันมาฝากผู้ชมเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนซึ่งช่วงนี้ครับดอกไม้นานาพันธุ์เขาทยอยผลิดอกออกช่อกันสวยงามจนทำให้ถนนหลายสายนั้นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวนั้นพาการเดินทางไปเช็คอินไปถ่ายภาพครับอย่างล่าสุดที่ลพบุรีนี่แหละครับดอกกัลปพฤกษ์นะครับกำลังบานสะพรั่งเต็มสองฝั่งเห็นไหมสวยไหม
ค่ะ โอ้โฮ สวยมาก
โอ้นี่เหมือนดอกซากุระเลยนะอยู่แถวถนนบ้านถ้ำบ่อทองอำเภอพัฒนานิคมนะครับสวยงามราวกับแดนสวรรค์เขาว่าอย่างนั้นนะครับภาพความงามของดอกกัลปพฤกษ์ครับระยะทางประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรบนสองฟากถนนเส้นวัดถ้ำบ่อทองตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจอดรถเก็บภาพความสวยความงามเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคักนึกว่าไปถ่ายต่างประเทศไม่ใช่อยู่ที่ลพบุรีนี่เองครับนอกจากความสวยงามแล้วนะครับยังมีความเชื่อของคนไทยว่าในอดีตบอกว่าต้นกัลปพฤกษ์นั้นมีอยู่ในแดนสวรรค์เปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึกหากปรารถนาสิ่งใดให้ขอเอาจากต้นไม้นี้นี่เป็นความเชื่ออีกทั้งต้นกัลปพฤกษ์นั้นยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะมีโชคมีชัยอีกด้วยครับดร.พันลบภัทรบดีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาบอกนะครับว่าต้นกัลปพฤกษ์เนี่ยจะออกดอกทุกปีเลยครับเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็จัดงานแบบนี้แหละครับเปิดจุดให้นักท่องเที่ยวนั้นเช่าชุดด้วยนะนะนักท่องเที่ยวหลายคนก็ไปเช่าชุดมาสวมใส่นะถ่ายภาพกับดอกไม้ความสวยงามริมทางแบบนี้แล้วก็จะร่วงโรยสักประมาณปลายเดือนมีนาคมนอกจากนี้นะครับก็นี่นะฮะได้มีร้านเช่าชุดมากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นสร้างรายได้นะครับทั้งเป็นชุดแบบญี่ปุ่นชุดเกาหลีชุดชาติอื่นๆให้นักท่องเที่ยวได้เปลี่ยนสวมใส่กันถ่ายภาพนึกว่าไปเที่ยวต่างประเทศแต่ที่ไหนได้นะครับอยู่ลพบุรีเห็นสายไฟอยู่เลยนี่เมืองไทยนี่นะ
นั่นน่ะสิคะ ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง <chuckles>
<laughs> นะครับก็เป็นบรรยากาศข้างถนนริมถนนที่ต้องบอกว่าเป็นวิวหลักแสนหลักล้านก็ว่าได้นะใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครบรรยากาศไม่ต่างจากต่างประเทศแนะนำช่วงเวลาครับถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ถ่ายได้ช่วงไหนบ้างช่วงเช้าอากาศดีๆครับ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าไปตั้งคิวถ่ายรูปถ่ายภาพกันได้ส่วนช่วงเย็นก็แดดร่มลมตกนะครับสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สี่โมงครึ่งเนี่ยตอนเย็นฮะขณะเดียวกันก็ยังจะได้ไหว้ครับหลวงพ่อกุหลาบวัดถ้ำบ่อทองเพื่อความเป็นสิริมงคลโอ้โหสวยงามมากๆไปแวะถ่ายภาพกันได้ที่นะลพบุรีครับพัฒนานิคมฮะ
ค่ะ อ่า เอาใจทั้งสายเที่ยวธรรมชาตินะคะ แล้วก็สาย สายมูก็ไปได้
ใช่ ครับ